วันนี้พามาเก็บมะระนะคะ นี่คือต้นมะระนะคะ นี่คือต้นมะระและนี่คือลูกมะระเห็นไหมคะ ลูกมะระ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ไหนๆมาแล้วก็เก็บถั่วไปด้วยเลย เอาไปผัดเผ็ดนะคะ ถั่ว เห็นไหมเห็นไหมถั่ว ถั่วสวยมากเลย เอาไปแกงก็ได้ เอาไปผัดใส่กะเพราก็ได้ ผัดเผ็ดกะเพรา ช่วงนี้ผักเริ่มเก็บได้แล้ว แล้วก็นี่ มะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วง เห็นไหมคะ มะเขือม่วงสวยมากเลย และนี่ก็คือต้นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวตอนนี้ ต้นเขาหนักมาก เพราะว่า ต้นมันเริ่มใหญ่ มันก็เลยพากัน พากันในนี่ละ พากัน ดูสิ ดูต้นดิ พุ่มใหญ่มาก โอ้ยเสียดายอันนี้มันแก่แล้วอะ เห็นไหมคะ ต้น ถั่วฝักยาว มีแต่ใบแต่ไม่ค่อยมีฝักเท่าไหร่ กะเพราตอนนี้กะเพราต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นพุ่มเยอะมาก เพราะว่า เพราะว่าเก็บเขาตลอดเวลานะคะ เขาก็เลยต้นออกจะเตี้ยๆ แล้วก็พริก พริกพันธุ์นี้นะคะ ฮาบาเนโร่นะคะ เริ่ม เริ่มแก่กันแล้วเนี่ย เอาไปทำพริก เอาไปทำซอสพริกอร่อยมาก แล้วก็ทางนี้ก็ต้นพริก นี่แมงลัก แมงลักต้น ต้นเลยหัวเข่าแล้วดูสิ ดูหัวเข่า ต้น ต้นมัน <laughs> เลยหัวเข่าแล้วค่ะ ต้นใหญ่มาก แมงลัก เสียดายไม่ได้ทำไอ้นี่เนาะ ไม่ได้ทำขนมจีน ไม่งั้นเอาไปนี่ไปใส่ขนมจีน แล้วก็มะเขือเทศก็เก็บมาแล้วนะคะ นี่คือ มะเขือเทศที่เก็บตะกี้นี้ มะเขือเทศก็ สุกเต็มต้นเลย เพิ่งจะมาเก็บ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็เริ่มแก่กันแล้วนะ เห็นพริกไหมคะ พริกก็เริ่มแก่ แล้วก็ทาบาสโกก็ เต็มต้นเลย นี่กะเพราในกระถางจะเอาไปให้เพื่อน เพื่อนเขาก็ไม่มารับสักทีก็เลยกลายเป็น โตอยู่ในกระถางนี่แหละ ไม่เอาออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตาย ก็ให้เขาโตในกระถาง แมงลักใบไอตรงนู้นเป็นโหระพา ต้นโหระพากะเพรา พริกแมงลักมะเขือเทศ แล้วก็ แตงกวา แตงกวาไม่เห็นมีลูกเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไมปีนี้แตงกวาไม่ค่อยจะออกลูกให้เท่าไหร่ แต่เขาก็ไอ้นี่นะ ออกดอกให้เต็มเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าลูกหายไปไหนไม่เห็น อ๋อนี่ไง <laughs> เห็นแล้วลูกหนึ่งนี่ ลูกกระติ๊ดเดียวเองดูดิ ลูกเล็กมากเลยอ่ะ เห็นป่ะ ลูกนิดเดียวเอง ปีนี้ไม่ได้กินแตงกวาเลย มีแต่ลูกเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามะระมะระนี่งามมาก เห็นมะระไหมคะ มะระขี้หนู มะระนี่สามารถที่จะเอาใบไปทำต้มจืดหมูได้นะคะ อร่อยมาก สูตรของคนฟิลิปปินส์ เดี๋ยววันไหน วันไหนอยากทานแล้วเดี๋ยวจะเอาเก็บใบไปใส่ไอ้ต้ม ต้มหมู แล้วนู่นก็คือต้นไอ้ต้นมะรุมนะคะ แฟนมันดีเขาชอบเอาไปปั่นใส่พวกสมูทตี้ โอเคนี่ได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมเช้านี้ มีทางมะเขือเทศ มะระถั่วฝักยาว มะเขือยาว นี่สวนของอ่าผักไร้สารพิษนะคะ ก่อนที่จะเลิกถ่ายวิดีโอให้มาดูนี่ มะกรูด ลูกมะกรูด เต็มเลย ลูกมะกรูดนี่เราก็เอาผิวไปใส่พวกน้ำพริกนะ จะหอมมากเห็นไหมคะ นี่มะกรูด ลูกติดเต็มต้นเลย เป็นสิบลูกเลยอะ่ะ นี่ นี่ขนาดแบบว่าลูกเขาไม่ค่อยติดนะร่วงร่วงไปเสียส่วนมาก แต่ก็พอมีให้เก็บใช้อยู่นะ โอ้ยดีใจจังเลย ปีนี้ได้มีผิวมะกรูดกินอีกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยววันไหน วันไหนไม่เหนื่อยมากขยันขยันจะออกมาถอนหญ้าให้ลูกๆ ตอนนี้ ตอนนี้หญ้ารก หญ้าก็รก ต้นไม้ก็โต เต็มไปด้วย สวนเต็มไปด้วยทุกอย่างตอนนี้ค่ะ เก็บทานได้แล้วก็ ต้องมาดึงหญ้าให้เขานิดหน่อย บางจุดก็รก ต้องมาตอนเย็นๆ ตอนนี้ร้อน แล้วนู่น นางเอกของเราคือต้นแพร ต้นแพรใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย อยู่ข้างหลัง